อันยองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง menanoona นะครับ Welcome back นะคะ to Rate Outfit อี พี สาม ถาม Rate Outfit คืออะไรนะคะ ก็คือการที่ทุกคนนะคะ แต่งตัวถ่ายรูปลง instagram แล้วก็ใส่ hashtag menanoona นะคะทุกคน ไม่ว่าจะใส่ hashtag ในคอมเมนต์หรือว่าในแคปชั่นย้ำนะคะ hashtag ไม่ต้องแท็ก ไอ จี มีนามาทุกคน มีนานะคะก็จะหยิบรูปนั้นนะคะ มาให้คะแนนในการแต่งตัวนะคะ ก็โดยที่จะมีทีมงานนะคะ เลือกรูปนั่นเอง ส่วน rate การให้คะแนนนะคะ ก็คือให้ตามความรู้สึกมีนาล้วนๆเลยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นมันเชื่อถือไม่ได้ ไม่ต้องเชื่อมีนาทุกอย่างนะคะ คือทุกคนนะคะมีสไตล์แต่งตัวของตัวเองนะคะ มีนาก็มีสไตล์ที่มีนาชอบเหมือนกัน อ๋อ แต่ได้คะแนนน้อยเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะคะทุกคน คือมัน base ตามความชอบของมีนาไงสำหรับคนอื่นอ่ะอาจจะเท่ก็ได้ ปกตินะคะ ทีมงานนะคะจะเลือกมาสิบรูปนะคะ แต่ว่าอาทิตย์แล้วมีนาไม่ได้ลงคลิปนะ ก็เดี๋ยวมีแถม ทุกคนเชื่อปะมีนา late ไปอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนพอเข้าไปดูอีกทีนะ <gasps> ร้อยกว่าคนเลยนะคะ มีนาไม่รู้จะเลือกใครเลย ขอบคุณมากนะคะ 감사합니다 อาริกาโต ให้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยกัน มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ อืม จะพูดยังไงดี overall ทั้งชุดแบบมีนาโอเคนะ มีนาชอบ แต่มีนาไม่ชอบสีของเขาเท่าไหร่ คือมีนาชอบที่เขาพยายามเล่นสีกับชุดนะ อืม แต่มีนาไม่โอเคตรงที่สีเขียว คือเสื้อกั๊กของเขาเป็นสีเขียวนีออน มีนารู้สึกว่าถ้าจะเล่นสีนีออนอ่ะก็ควรนีออน all in เลย เพราะว่าทางลุคเขาเนี่ยมันจะมีสามเฉดสีของสีเขียว ที่มีนารู้สึกว่ามีนาไม่โอเคก็คือเสื้อกั๊กกับหมวก เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นเนาะเฉดสีมันคนละเฉดสีอะแล้วมีนารู้สึกมันให้ feel แบบแปลกๆมีนาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเป็นมีนานะคะ มีนาจะเปลี่ยนหมวกนะ อืม สีดำไม่ก็ถ้ามันจะเขียวแบบให้มันคู่กับเสื้อกั๊กหน่อย หรือไม่ก็เปลี่ยนเสื้อกั๊กนะคะ ให้สีมันเฉดเดียวกับสีหมวกนะ อืม เพราะมีนารู้สึกว่าชื่อสีน้ำเงินอะสีมันสดอยู่แล้วอะแบบมันแทบจะเป็นสีนีออนอยู่แล้วอะอืม เสื้อกั๊กก็ไม่ต้องนีออนขนาดนั้นก็ได้ อันนี้ความส่วนตัวของมีนานะ อืม ความคิดเห็นส่วนตัว อืมลุคนี้นะคะ มีนาให้ไป สองจุดห้า นะคะ ก็อย่างที่มีนาบอกนะคะ ไม่เปลี่ยนเสื้อกั๊กก็เปลี่ยนหมวก คนที่สองนะคะธัญญานะคะ เพื่อนมีนาเองนะคะ ชอบทรงผมจัง ทรงผมมันเท่มากๆเลย แบบมีนาอยากทำแต่หน้ามีนามันไม่ให้ ลุคนี้นะคะเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยนะ อืม มีนาชอบที่เขาพยายามเล่นทุกอย่างเป็นแบบว่าง่ายๆเรียบๆ แต่ว่าก็มีความแซ่บก็คือเข็มขัดลายเสือดาว แล้วก็กระเป๋าใสๆที่ผู้หญิงเขาชอบใส่กันนะคะ แล้วก็รองเท้าทรงนี้ ลุคนี้นะคะ มีนาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าผมมันได้อยู่แล้วอะแบบผมมันเด่นอะอืม อาจจะใส่กำไลนิดหน่อยอะไรงี้ก็ได้ หรือไม่ก็เล่นสีที่ถุงเท้าอะไรงี้นะคะ ลุคนี้มีนาให้ไปสามคะแนนค่ะ เฮ้ย คนต่อมานะคะ น้องลุงของเรานะคะ เพื่อนสนิทมีนาเองนะคะ ดีมาก ลุคนี้ดีมาก มาพูดถึงเรื่องเสื้อผ้านะคะ ลุคนี้นะคะมีนาชอบมากๆเลยนะ แทบจะไม่เคยเห็นเพื่อนมีนาแต่งลุคนี้มาก่อนเลย จริงๆลุคนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เสื้อยืดกางเกงรองเท้าผ้าใบนะอืมแต่จริงๆมีนาชอบกางเกงนะมีนารู้สึกว่ามันดูมีลูกเล่นแล้วก็สีมันดูเท่ดี แล้วมันดันไปบังเอิญ match กับตรงแมสมันพอดี ซึ่งพอดูไกลๆอ่ะมันดูเหมือนผ้าพันคอทุกคน มันก็เลยดูเท่ แล้วรูปนี้มีนาแต่งรูปเองด้วยแหละ แต่ถ้าลุคนี้นะคะเป็นมีนามีนาจะแนะนำว่าให้เปลี่ยนจาก <laughs> เอาแมสออกนั่นแหละใส่ผ้าพันคอนะคะ bandana นะมีนารู้สึกว่ามันเท่แบบผูกตรงคอไว้นะคะ เหมือนที่มีนาทำคลิปล่าสุดนะคะมีนารู้สึกว่ามันลุคนี้มันจะดูเท่ขึ้นมากๆเลยส่วนรองเท้านะคะ Jordan วัน Low Back Toe นะคะโอ้ยรสนิยมดีเว้ย สีแดงเขียวนะคะ มันเป็นสีที่ complement กันอยู่แล้วนะมีนารู้สึกว่าพอใส่รองเท้าสีแดงสดเนี่ยกางเกงมันไม่ควรแบบเป็นสีแบบสีเขียวสดอะไรเงี้ยแบบควรเป็นสีเขียวเข้มๆอะไรอย่างงี้ หรือว่าสีเขียวซีดๆอะไรอย่างงี้นะมีนารู้สึกว่ารูปเนี้ยลุคเนี้ยมีนาชอบนะมีนาให้ไปเท่าไหร่ดีลุคนี้นะคะมีนาให้ไปสี่คะแนนนะคะมีนาชอบนะอืมแล้วมีนาก็แต่งรูปนี้ให้มันเองด้วยแหละ คนต่อมานะคะมีนาชอบสีเสื้อทุกอย่างเลยนะอืมก็เสื้อเขานะคะสีม่วงหรือสีชมพูพาสเทลก็ไม่รู้นะคะดูไม่ค่อยออกแล้วก็เล่นกับหมวกนะคะสีส้มแล้วก็กางเกงยีนสีฟ้าแล้วก็จบด้วยรองเท้าสีขาวนะคะแล้วก็เสื้อแขนยาวข้างในนะที่เป็นลูกเล่นหน่อยลายดอกไม้นะคะแล้วก็ใส่แว่นด้วยมันดูเท่ดีไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะถ้าลุคนี้นะมีนาอยากให้เขานะคะเอาเสื้อนะคะใส่เข้าไปในกางเกง มีนารู้สึกว่าพอปล่อยออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้ลุคเนี้ยดูขาสั้นถ้าเอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกงนี่มีนารู้สึกว่ามันจะดูดีขึ้นทำให้เราดูสูงขึ้นลุคนี้นะคะมีนาให้ไป สามจุดห้า คะแนนนะคะ คนต่อมานะคะเฮ้ยมีนาชอบทุกอย่างของเขาเลยอ่ะอืมคือไม่รู้จะติอะไรอ่ะหมวกไหมพรมแล้วก็เสื้อกล้ามนะคะที่เป็นเหมือนผ้าถักนะแล้วก็กางเกงทรงคาโก้นะคะแล้วก็จบด้วยรองเท้า Adidas มันเท่อยู่แล้วอะรูปนี้มีนาชอบนะ overall ทั้งหมดเลยสี background แสงสีอะไรอย่างเงี้ยมีนาชอบนะลุคนี้นะคะมีนารู้สึกว่ามันเข้ากับ background นะคะแล้วก็ mood and tone ทุกอย่างมันได้อะอาจจะเพิ่มสร้อยคอนะคะนิดๆหน่อยๆนะแบบเพิ่ม detail นะคะแบบสีเงินอะไรอย่างนี้มีนาชอบนะคะลุคนี้มีนาให้ไปสี่คะแนนนะคะคนต่อมานะคะโอ้ยเท่จังเลยแต่เสียดายนะคะอันนี้ไม่ใช่ ไอ จี ของแบบในรูปนะคะทุกคนน่าจะเป็น ไอ จี เหมือนตากล้องมั้งอืมแต่เขาแท็กมามีนารู้สึกว่าเท่มากๆอะมาพูดถึงเรื่องสีกันก่อนเลยนะคะทุกคนสีเขียวนีออนนะคะแล้วก็คู่กับเสื้อสีม่วงมีนาชอบนะที่แบบมันไม่ใช่สีเขียวนีออนแบบใหญ่ๆอะแล้วมันคู่กับถุงเท้าของเขาด้วย เท่อะคือแบบได้แล้วก็แว่นตาตุ้มหูรองเท้าแล้วก็ตะข่ายอะเออถุงน่องดิเออนั่นแหละมันดูเท่มากๆเลยมีนาชอบมากคือตอนแรกอะมีนาคิดว่าเอออาจจะเพิ่มสร้อยคอแต่มีนารู้สึกว่า ไม่ต้องเพิ่มหรอกเพราะ accessory เขาอะมันเยอะอยู่แล้วรองเท้านะคะอาจจะไม่ใช่สไตล์มีนาเท่าไหร่นะแต่มีนารู้สึกว่ามันก็ดูเท่ดีกับลุคเนี้ยลุคนี้นะคะมีนาให้ไป สี่จุดห้า คะแนนนะคะชอบมากเลย ทุกคนสังเกตดูดิมันจะมี detail ลิปสติกนะคะ คู่กับสีม่วงเลย เสื้อยืดของเขาอะเท่ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์มีนาด้วยนะคะ คนต่อมานะคะ พูดถึงโทนของสีชุดก่อนเลยนะมีนาชอบนะเขาเล่นสีโทนร้อนโทนอุ่น กางเกงนะคะ คู่กับเสื้อนะคะ สีส้มหรือสีชมพูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันดูเข้ากันอะแล้วก็จบด้วยรองเท้า Converse นะคะ ที่มีนาก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าสีอะไรแต่มัน match ทั้งสามสีเลย และมีนารู้สึกว่าเสื้อยืดของเขานะคะ ที่มันมีกราฟิกรอยสีขาวเนี่ยมันทำให้แบบเป็นดึงจุดจุดดึงความสนใจได้ดี อาจจะไม่ต้องมี accessory เพิ่มเติมหรือว่าสร้อยคออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันดึงความสนใจแล้ว เขาน่าจะใส่ไม่ก็แหวนหรือกำไลหรือตุ้มหูนะคะ แบบมีพ็อปขึ้นมาอีกนิดนึงนะมันอาจจะเยอะไปแหละแต่มีนาชอบนะลุคนี้มีนาให้ไป สามจุดห้า คะแนนนะคะ มาที่คนต่อมาเลยนะคะ เท่จังเลยอ่ะมีนาชอบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ โดยเฉพาะแมสนะคะ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงนะ มาพูดถึงเรื่องเสื้อกันก่อนเลยนะคะ สีเสื้อนะคะมัน match กับกางเกง สีเสื้อนะคะที่สีมันเยอะอยู่แล้วนะอืมแต่พอมาเทียบกับกางเกงเนี่ยที่ลายมันเยอะกว่า มันทำให้เสื้อเนี่ยดูธรรมดาไปเลยนะคะทำให้ทั้งชุดเนี่ยมันดู balance กัน ส่วนรองเท้านะคะ chunky dunky นะมีนาอยากได้ <laughs> มีนารู้สึกว่ารองเท้านะคะ มันเหมาะกับลุคนี้นะอืมแต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ใส่กับ Air Force One ก็ได้นะ มันก็ดูดีเหมือนกัน มันจะดูไม่เยอะจนเกินไป หมวกมีนาชอบนะคะ มันก็มีลูกเล่นเยอะนะคะ ที่ไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ accessory เขานี่มันดูดีอยู่แล้ว มาพูดถึงแมสนะคะ นั่นแหละ เอาไปเลยนะคะ <laughs> คะแนนค่ะ เย้ มีนาแอบเห็นนะ รูปที่ถ่ายคู่รองเท้าเนี่ย อิจฉาจัง คนต่อมานะคะ มีนาชอบ mood and tone ของรูปมากๆเลยนะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยดูสูงด้วยนะ มาพูดถึงเรื่องชุดกันดีกว่า ทั้งชุดนะคะ overall มีนาโอเคนะ แล้วก็ชอบที่เขาไม่ได้ใส่แบบเสื้อยืดที่มันเรียบไปหมดนะ ที่มันมีลายลายด้วยนะคะ มีนารู้สึกว่าลุคนี้มันทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น มีหมวก มีกระเป๋า มี accessory ครบแล้วนะคะ แล้วก็กางเกงที่เอาเสื้อใส่กางเกงอะดีแล้ว มันทำให้เราดูสูงขึ้น แล้วก็ใส่คู่กับรองเท้า Falcon นะคะ คู่ที่มีนามีเลย เฮ้เราเป็นเพื่อนกัน มีนาชอบทรงเสื้อนะคะ ก็เสื้อมันเป็น oversize อะแล้วก็พอยัดเข้าไปกางเกงอะไม่รู้ว่ามีนาชอบ ลุคนี้มีนาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะ แบบมันโอเคทุกอย่างแล้วอะลุคนี้มีนาให้ไปสี่คะแนนนะคะ มาที่คนต่อมาเลยนะคะ ลุคนี้ดูญี่ปุ่นมากๆเลยนะ มีนาชอบมากเลย มันเป็นแบบอีกลุคหนึ่งสไตล์ที่แบบว่าแต่งตัวสีดำล้วนอะแล้วมีนาก็ชอบที่แบบมันมีความ detail เยอะๆอะแบบแล้วมันสีดำล้วนอีกอะอืม ชอบอะลุคนี้นะคะมีนารู้สึกว่ามันให้แบบ feel แบบญี่ปุ่นนินจา techwear เบาๆอะไรเงี้ยมีนาชอบทุกอย่างแหละไม่รู้จะติอะไรแหละแบบชอบอะคือแต่งดำล้วนนะคะมีนารู้สึกว่ามันควรเล่น detail อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะถ้าสีดำล้วนแบบไม่มีอะไรเลยมันดูน่าเบื่อลุคนี้มีนาชอบนะคะ ชอบสไตล์ของเขานะถึงแม้ว่าสไตล์มีนาของเขาจะไม่ค่อยตรงกันนะอืมแต่ลุคนี้มีนาให้ไปห้าคะแนนเลย มาที่คนต่อมานะคะมีนารู้สึกว่าลุคเขาโอเคอยู่แล้วนะมีนาชอบที่เขามีความเล่นสี detail เล็กๆนะคะคือสีขาวหมวกเสื้อกระเป๋ารองเท้า แล้วก็มี accessory ด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็คือสร้อยคอเข็มขัดกำไลมีนารู้สึกว่าลุคนี้นะคะ ก็คือแต่งตัวง่ายๆ safe safe นะคะ ที่ออกมาดูดีลุคนี้นะคะมีนาให้ไปสามคะแนนแล้วกันนะคะ มาที่คนต่อมาเลยนะคะ ลุคนี้นะคะมีนาชอบกางเกงของเขานะ มันทำให้เป็นจุดเด่นดีมันก็ดูเท่ดีมีนาไม่แน่ใจนะคะว่ากางเกงของเขาเนี่ย ดี ไอ วาย ทำเองหรือเปล่านะอืมแต่มันก็ดูเท่ดีนะ เสื้อยืดสีดำเรียบๆนะคะ แล้วก็สร้อยคอแล้วก็กระเป๋าสะพายข้าง แล้วก็นี่กำเอ้ยนาฬิกาสีแดง แล้วก็รองเท้า Converse นะคะ ที่ชิวๆง่ายๆ safe ๆส่วนตัวมีนานะคะมีนาเป็นคนไม่ค่อยชอบกางเกงยีนสีนี้เท่าไหร่นะลุคนี้นะคะอาจจะเล่นสีที่หมวกได้นะอืมถ้าใส่หมวก แต่ overall มีนารู้สึกว่าลุคนี้มันก็โอเคอยู่แล้วนะลุคนี้นะคะมีนาให้ไปสามคะแนนนะคะ มาที่คนต่อมาเลยนะคะลุคนี้นะคะก็เสื้อวินเทจแล้วก็กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าแวนมีนารู้สึกว่าลุคนี้นะ น่าจะใส่เข็มขัดนะ มันจะได้เบรกทุกอย่างที่เสื้อกับกางเกง ไม่งั้นมันจะดูเป็นก้อนเดียวกันลุคนี้นะคะอาจจะเพิ่มใส่ถุงเท้าให้เล่นสีกับลายบนเสื้อ มันจะได้ดูมีอะไรมากขึ้นมีนาชอบพ็อปของเขานะคะกระเป๋านะ มันดูเท่ดีลุคนี้นะคะก็ประมาณสามคะแนนนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมอืมอาจจะเพิ่มเข็มขัดนิดหน่อย หรือว่าเล่นสีนิดนึงนะคะ ถุงเท้าหรือว่าหมวก คนต่อมานะคะลุคนี้นะคะมีนารู้สึกว่ามันให้ feel แบบเกาหลีนิดนึงนะมีนาชอบทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เสื้อยืดแขนยาว crop นะคะ มันทำให้ลุคนี้แบบดูชิลๆแต่ก็เท่อ๋อที่สำคัญนะคะมีนาชอบเข็มขัดเขานะคะมันทำให้ลุคเนี้ยดูมีอะไรสักอย่างขึ้นมานะคะ ส่วนตัวนะคะมีนาไม่ค่อยชอบรองเท้า Birkin อย่างนี้อยู่แล้วนะ ไม่รู้ Birkin หรือเปล่าแต่มีนาไม่ชอบทรงรองเท้าอย่างนี้เท่าไหร่แต่มีนารู้สึกว่าพอมันอยู่กับลุคเนี้ยมันดูโอเค มันดูดีอ่ะอืมน่าจะมัดรวบลุคนี้นะคะมีนาให้ไป สามจุดห้า คะแนนนะคะ คนต่อมานะคะลุคนี้นะเหมือนมีนาเลย <laughs> เท่นะเท่เท่เท่ลุคนี้นะคะมีนาชอบอยู่แล้วนะ เพราะมันก็เป็นสไตล์เดียวกับมีนาที่มีนาแต่งเลยนะคะ เสื้อ oversize กางเกงใหญ่ ๆ แล้วก็รองเท้าผ้าใบ แล้วก็มีลูกเล่นแขนยาว เหมือนมีนาเลย เสื้อแขนยาวนะคะ มีนาไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นสีเขียวหรือเปล่านะ ถ้าดูดีๆ มันสีออกสีเขียวนิดนึง อาจจะเพราะว่าเขาแต่งรูปด้วยนะคะ มีนาชอบนะที่เขามัดผมแล้วก็ใส่แว่น แล้วก็ใส่กระเป๋า มันทำให้ดูแบบมีอะไรมากขึ้น มีนาขอติอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นมีนานะคะ มีนาจะเอาเสื้อนะคะ ใส่เข้าไปในกางเกงนะคะ มันทำให้มี shape แต่จริงๆมันก็โอเคแล้วแหละ ลุคนี้นะคะ มีนาให้ไป สี่จุดห้า คะแนนนะคะ จบแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะทุกคน สิบห้า คนนะคะวู้ถ้าทุกคนอยากเล่นนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนแต่งตัวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเต็มตัวนะคะ ลง ไอ จี ใส่ แฮชแท็ก menanoona นะคะ ในคอมเมนต์หรือในแคปชั่นได้หมดเลย เดี๋ยวมีนานะคะจะให้ทีมงานนะคะ สุ่มเลือกมานะคะ สิบ คน แล้วเจอกันนะคะ Rate Outfit อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subcribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคน แล้วก็กดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะได้มาเล่นกิจกรรมเยอะๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะโฮเย
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your